คำเตือน รายการต่อไปนี้เป็นรายการข่าวความเคลื่อนไหวในการลงทุน cryptocurrency การลงทุนใน cryptocurrency มีความเสี่ยงสูง และอาจทำให้เงินลงทุนของคุณลดลงเหลือศูนย์ได้ ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนลงทุน โปรดตรวจสอบกระดานแลกเปลี่ยน crypto ของคุณ ว่าได้รับการรองรับจากกลตของประเทศของคุณหรือไม่ หรือถ้าหากคุณเลือกเทรดกับ Global Exchange เพราะมีสินทรัพย์ดิจิตอลที่หลากหลาย คุณสามารถตรวจสอบข้อมูลเงินทุนสำรองได้ที่ coinmarketcap.com ตัวอย่างเช่นทาง CoinEx Global Exchange ที่มีข้อมูลทุนสำรองของตัวกลางการแลกเปลี่ยนที่ปรากฏอยู่อันดับที่ 5.4 คะแนน และมีสภาพคล่องเฉลี่ยอยู่ที่ 570 และด้วยเครื่องมือการลงทุนที่หลากหลายในสินทรัพย์ดิจิตอลมากกว่า 720 สินทรัพย์ทำให้ CoinEx นั้นกลายเป็น Exchange Global
เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาได้มีรายงานว่าบัญชี Twitter ของ Shiba Inu Burn ได้ถูกระงับโดยไม่คาดคิด ซึ่งนำไปสู่การคาดเดาต่างๆ นานาและความกังวลเกี่ยวกับแนวทางการปฏิบัติในการกลั่นกรองของ Twitter ในการพัฒนาที่ไม่สมบูรณ์ของบัญชี Twitter ของ Shiba Inu Burn ซึ่งรู้จักกันดีว่ามีผู้ใช้งานอยู่ในชุมชน crypto ได้ถูกระงับอย่างกระทันหัน โดยเหตุการณ์ดังกล่าวได้ดึงดูดความสนใจของนักลงทุน cryptocurrency มีมเป็นอย่างมากเนื่องจากเจ้าของบัญชีได้ทำการแท็กบุคคลที่มีอิทธิพลมากที่สุดในโลกของ crypto มีมอย่างอีลอน มัสก์และ Twitter CEO ลินดาเพื่อขอความช่วยเหลือ โดยบัญชี Twitter ของ Shiba Inu Burn ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากจากชุมชน Shiba Inu สำหรับการมีส่วนร่วมเกี่ยวกับการอัปเดตที่เกี่ยวข้องกับ shiba โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกี่ยวกับอัตราการเผาไหม้และการอัปเดตครั้งล่าสุดของพวกเขา คือเมื่อ 11 ชั่วโมงที่แล้ว และตอนนี้พวกเขาได้ทวิตเกี่ยวกับการขอเหตุผลในการระงับการแท็กอีลอน มัสก์และ CEO คนใหม่ของ Twitter อย่างลินดา การระงับที่ไม่คาดคิดได้จุดประกายกระแสการเก็งกำไรและการถกเถียงกันในหมู่ของชุมชน crypto โดยหลายคนตั้งคำถามว่าความโปร่งใสและความสอดคล้องของแนวทางการปฏิบัติในการดูแลของ Twitter ด้วยการแท็กบัญชีอีลอน มัสก์และลินดาบัญชี shiba Burn พยายามดึงดูดความสนใจไปที่สถานการณ์ของพวกเขา โดยหวังว่าจะได้รับการสนับสนุนและการแทรกแซงจากผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ของ Twitter และในปัจจุบันตอนนี้ราคาของเหรียญโทเค็น shiba inu มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่ที่ 791 มีศูนย์นำหน้าอยู่ทั้งหมด 5 ตัวต่อค่าเงิน US ดอลลาร์ในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา ราคาได้ติดลบลงไป 0.38% ในช่วง 1 สัปดาห์ราคาได้บวกเพิ่มขึ้นมา 15.52% และในช่วง 1 เดือนราคาได้ติดลบลงไป 7.29% สัญญาณทางเทคนิคตอนนี้ยังคงมีแรงซื้อค่อนข้างที่จะรุนแรงในฝั่งของโซนเก็บที่สำคัญของโทเค็น shiba inu นั้นเรายังคงมองว่าเป็น 625 ถึง 859 มีศูนย์นำหน้าอยู่ทั้งหมด 5 ตัวต่อค่าเงิน US ดอลลาร์ตอนนี้สัญญาณทางเทคนิคตัวชี้วัด CDC Action Zone ยังคงอยู่ในโซนสีแดงในฝั่งของ Snapper เองเรายังคงรอการกลับตัวเป็นโซนสีน้ำเงิน คงจะเป็นแนวซื้อที่สำคัญของ Snapper ในฝั่งของ MCDX ตอนนี้ยังคงปราศจากสัญญาณของนักเก็งกำไรในฝั่งของกราฟ time frame 1 สัปดาห์ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนหรือกูรูท่านใดที่มีความรู้หรือความคิดเห็นเพิ่มเติมก็อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์ไว้ที่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้และสำหรับวันนี้ผมและทีมงานก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีครับ